ใครดีใอยขามย่ำได้อยู่ให้อยู่หน้าจุดเก่านี่ก็พี่น้องไปเก็บมาขามขึ้นมาขามโอ้เบิง่งเขาเขางามงามพี่น้องความมันสูงเขากำลังถอกพี่น้องเขาเริ่มถอกละเริ่มออกห่วงละ เด่วไอ้ยีน่าคอยคำยำด้ว ธรรมชาติปานนะอยู่หายยู่นะน่ะท่านก,ก็นั่งเกี่ยวหยาให้งวังวงัวตั้งเล่งตั้งเน่งเฮ้ยวิววิวผู้เฝวาผี่นองามลงเขา งามคัรรมกพี่น้องธรรมชาติบ้านห้างเขาเขากำลังออกออกคั่วงกำลังถอกคนบ้านนะ่าซาเราไต่เกินกำลังถอกเฮ้ยเพิมขยันของพ่อของแม่สาเราไต่ปเปิดเ่มเพิ่มเห็ดเท่ารเราเพิ่มขยังเห็ดให้เห็นหน้าขันโบเห็ดบบอ่ะเพิ่มกรบโบอยากถิมอยากป่ามัน มีเบิ่งพี่น้องก็อมงามเข่ากังามวิวภูเขากังามอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงกาอีนี่งามได้พี่น้องอยู่ไฮเดรน่าเบิ่งดอกใหม่ดอกใหม่ธรรมชาติดอกแก่นี่ฟังมันกับทะลุฟังนี่ เว e. ้อันนี้สิดำที่ดังมูตาแน่ทางนี่ทางน,างน,านี่สิสดำซาแน่ส่วนพอสบายพอดีส่วนพอเขาห้องมอน่ะง่อยถึงหินนี่กันนี่นี่นี่สิคือไปขึ้นมาค้ามตัวนั้น เอวใหญ่กำลังไปโอ้โหจะเป็นท่าไหนดำดาดาโมสิบวัยอยากอันนี้เป็นไหนฟัง phân phăng ngàn ngàn bị đó Thái vi hưởng ngàn ngàn Phăng sẽ bôi giấc ngàn bằng này phía nào Tên ngâm Đầm quá, đưa vào Bụi bộ phọ, bộ อืม uh huh. อันเป็นข้า,ขาวขาอันหนามตกเลยยามกลางคืนเนี่ยโอ้ยอากาศดีพี่น้องเที่ยงหน,น้าสีเยอะุ่นกลางคืนอากาศดีเพราะว่าเอ้ยามฝนตกก็จะได้นยินเสียงหนามตกตกผู้ตกเขาน่ะมันมก็บรรยากาศดี คุณนาวคุณมีน้ําใจฟังนี่สิบ่ค่อยงามปานใดเพียไฟดงกะเอาแน่นําสะประกอบวันทงบปลใหญ่ขึ้นล ข้นพี่น้องคนขึ้นมะขามขนมะขามเลยนี่มะขามคาดหน่อย,ยนี่คา,ามหน่อยอุ้ย มาะบ่ได้่ะงวยจัมปะฮะงวยจัมปานี่กระทอมไปนะฮิ่ิฮีโ พี่ดองเอ้ยมาเบิ่งคน้นขึ้นมาคามนี่นพี่อุ้ยเบิ้งมะคามนี่คามไปกินสมนี่ป๊าดอีพ่ออีแม่อีลูกนี่อุ้ยน้ำได้แตกน้ำได้แตนเมื่อนาสิซื้อ โอ้ยสีตามเก้ีวมานานั่งกินด้วยกับตอบเทียงหน่ะพี่เพิ่มข้ามไปหรอะเป็นผู้อังคุนคุนเพิ่มดิ้วผู้เขาเฮ้ยเทียงหน้ายคุ่นเะด้อพีน่ะท่าน,นี่กับผู้ <c oughs> วัวฟูวัดนะอย่าตาพี่น้องได้กระตานึงมีประดุกประคอน้ำได้เต็มกระตาเลยนี่เก็บจักตุน